เดินทางกลับที่พักกันค่ะ เดินทางกลับที่พักนะคะ ถึง ถึง มันหอนนะคะ ทางขึ้นไป สูงชันมากๆ ว้า ไปต่ออีกนะคะ ชันมากๆ อะไรนะ ฮะ หาว่า
เจ้ามาแต่
มาจากวิลล่า ดีสี่
เดี๋ยวโทรศัพท์นี่แตกนะ
จ้ะ ไปต่อ Let's go.
พวกเขาแคปกับพวกที่เฮ็ด นี่ยังมีเขาเต็มเหลืองเต็มอยู่
ไปต่อนะคะ ไปต่อ ว้าว ว้าว
ไปอยู่นะยายอยู่กัน
โอ้โอ้ จะดู ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางลัด ทางลัดของเรา ว้า อันนี้คือทางลัดนะคะ ก็จะทะลุฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เย้ ไปต่อ
ต่ออีกเนินหนึ่ง โคนหนึ่งไปอีกโคนหนึ่ง วิวสวยมาก คนละหย่อนหายเลย
ดอกอะไรสีชมพู ในที่สุด ในที่สุด เราก็เดินทางมาถึง อันนี้นะคะ ถึงที่พักแล้ว วันนี้เราไม่ได้เอารถไปนะคะ เราเลยต้องเดินกลับ ถึงแล้ว